วัสดีค่ะน้องนาริตาสวัสดี เอฟ ซี ด้วยค่ะลูกยกมือสวัสดีค่ะหน่อยแล้ว จ้าสวยยัง สวัสดีค่ะโอ้ย ผมแหม น้องโต้ไปเอาทิชชู่ไหมหน่อยเราขี้ดังเต็มดังเลยลูก เช็คขี้ดังหน่อยแล้วไปทิชชู่มาให้น้องหน่อยค่ะ ทิชชู่เปียกนะอยู่บนตัวเด้อลูกมันอยู่เป็นสีฟ้าสีฟ้าน่ะตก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  จะลงบ่ ลงบ่
ไม่
อ่ะนั่งดีๆเขามาลงกันนะ ขาดีๆอ่ะโยกแล้วพ่อโยกให้ขาลงอ่ะขาลง ขาลงข้างล่างอย่ามาตก ขาลงข้างล่างค่ะลูก
มันไม่เดียวเอาอย่างนี้
อย่าไปไรเด้อ โอเค
นี่
เมื่อนี้อยู่คาเฟ่พี่น้องวันหยุดวันหยุด โอ้ยน้องโฟกัสลูกชายของ อ่า บาริสต้าลูกชายของนี่แหละพี่น้อง พนักงานคาเฟ่เขานี่แหละบางคนอาจจะสงสัยเนาะ
แล้วโฟกัสตรงนี้
ค่ะน้องโฟกัสขึ้นชิงช้าอยู่ลูก พี่โตได้หรือยังนะทิชชู่นะขี้มูกเตรียมดังเลยขี้ดังเตรียมดังเลยนี่โอ้โอ้โอ้ ขี้ดังเตรียมดังเลยดูสิ พี่โตมาแล้วพี่โตมาแล้วจะลงเหรอ
ได้แล้ว
สิลงบ่
มา
บอล่ะสิยืนให้หยังไม่จีตก
อะไรนี่
นี่เมียเอ้ย
จะได้ไม่โดนเลย
ฮะ ทิชชู่ก็ได้ลูกทิชชู่มากก็ได้ทิชชู่คาเฟ่ลูกกับมา สิขี้ดังให้น้อง สองขวบกว่าแล้วแต่ละคนนี่สองคนนี่เกิดกันก้อนเดือนสองเดือนนี่แหละเกิดรุ่นกันนี่แหละพี่น้องอันนั้นเกิดก้อนอันสีแดงๆเกิดก้อนสักหน่อยอยู่ หนูจะลงเหรอ อ่ะพ่อจับให้อาขาลงดีๆลูก แก้แงดหนูอยู่ไหนคะรองเท้าหนูอยู่ไหน ใส่เท้าด้วยลูก ใส่รองเท้าด้วย อ่ะพี่โต้ไหนทิชชู่มา โอเคใส่รองเท้าก่อนไม่จะเหยียบน้ำ ดุงเบิ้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 งใส่กีดังกันก่อนนิดนึง โอเค เล่นต่อได้เลยนะ อ่ะ เฮ้ยผมเพิ่งอะไรมัดกับอะไรใกล้กับอะไร วันนี้พี่โต้มาเล่นด้วยพี่โต้สวัสดีครับ พี่โต้ลูกลูกป้าอ้วน ลูกสาวลูกไส้ของหมูแพ้วพ้าว เพื่อนเป็นเรื่องกันนี่แหละกับน้องตัวนี่เนี่ยน้องนิตะนี่แหละ อ่าพร้อมหรือยังคะ จับดีๆจับดีๆจับดีๆ พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ
หมุนค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะลูก
พี่ตุ้ม
เดี๋ยวขอดูนิดนึงโอเคเดี๋ยวไปเอาชุบน้ำก่อนแป๊บนึงนะลูกเด้อ คาเฟ่ผ่านไปผ่านมาจะสู่ทอดมาได้พี่น้องเด้อคาเฟ่น้องนาริตะ คาเฟ่นาริตะนะครับผมบรรยากาศดีกาแฟอร่อยชาเขียวอร่อย
หมุนค่ะหมุน
ร้องเพลงอะไรหนูร้องเพลงอะไร
หมุนค่ะ
เพลงอะไรนะ
หมุนค่ะ
เพลงหุงข้าว
หมุนค่ะ
เพลงหุงข้าวเหรอ โอ้ เอาหมุนหมุนหมุน หมุนนั่งลงนั่งลงห้ามยืนค่ะอันตรายค่ะอิสตูอาลาสโอเค
ไอ้ได้ไม่อยู่เลย
อิสตูอาลาส ฮะ
แกไม่อยู่
เหรอ อือหือ โอ้โหโอ้โห จับดีๆนะคะ เดี๋ยวตก
จมมันจะจะเจอ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกจับดีๆไม่เอาอย่างนั้นไม่อย่างไงอย่างนั้น
มา
โอ้ยเสียขี้ดังบ่ได้ขาบ่ได้ขาบ่ได้ขา บ่ได้ปาดข้อบ่ต้องห้อง เสียขี้ดังก็ซื้อบ่ได้ปาดข้อบ่ต้องห้องค่ะ ยังไง อืม อันนี้กำลังปรับปรุงทางเข้ากำลังตกแต่งดอกไม้ในยามนี้นะครับกำลังลงพวก สวนพวกอย่างพี่น้องอาจจะเปื้อนนิดนึงทางเขาแต่ว่าในคาเฟ่เราก็บรรยากาศดีๆนะครับอืม อยู่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรผ่านไปผ่านมาแวะมาทานกาแฟได้นะครับพี่น้องสาขาหนึ่งนะครับ สาขาหนึ่งของพวกเฮาที่งานแถวทองฟินแลนด์นะครับพี่น้อง นาริตาคาเฟ่ต้นไม้สวยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สาวสาวหนุ่มๆห้องน้ำหลายพี่น้องห้องน้ำกับพร้อมเพียมพร้อมเลยห้องน้ำพร้อมเลย อืม โอ้ตายกู ก็เลยสิตาย ก็เลยสิตายย่างสะดุดลม
ที่ดูไง
นาริตาเป็นลูกใครคะ
ลูกแค่เผา
แล้วพ่อชื่ออะไรคะ
ฟินแลนด์
ฟินแลนด์พ่อเป็นอะไรคะ
หมอลำ
พ่อนั้นเป็นหมอลำเหรอ
เป็นหมอลำ
พ่อบิ๊กเป็นพ่อฟินแลนด์เป็นอะไรเป็นเน็ตอะไร
เป็นเป็น
เน็ตอะไรเน็ตอะไร
เน็ตไอดอล
เน็ตไอดอลโอ้ยกระด้อนกระเด้นบ่เน็ตกระด้อนกระเด้นบ่
เ
เน็ตไอดอลกระด้อนกระเด้นบ่ โอเคนะครับเด้อมื่อนี้อัปเดตน้องน้อยตามมาเรียนชิงชาอยู่ที่คาเฟ่นะจ๊ะผ่านไปผ่านมาแวะมาชมกันได้จ้าสวัสดีจ้า